มาถึงข้อที่ 3 แล้วครับ โจทย์ให้เราทำการเติมคำตอบนะครับ ซึ่งมันจะมีช่องว่างให้เราไปตอบนะครับ จะมีช่องว่างให้เราไปเติมลงไปนะครับ เพื่อตอบคำถาม ทั้งส่วนของที่ไปอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ครับจะมีช่องว่างอยู่ เรามาดูกันที่ตารางก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ได้ยังไง ตารางเป็นตารางเกี่ยวข้องกับจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ปี 2558 นะครับ แยกตามสถานบริการ เห็นไหมสถานบริการ อันนี้คือสถานบริการ มีทั้งโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชนนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ก็มีตั้งแต่แพทย์ทันตแพทย์ เภสัชกร นะครับ พยาบาลวิชาชีพ แล้วก็พยาบาลเทคนิค ตรงนี้ก็คืออะไรครับ ถ้าเป็นตรงนี้ก็คือเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลศูนย์ ถ้าตรงนี้ก็คือแพทย์ที่โรงพยาบาลทั่วไปเนาะ ทีนี้ข้อมูลเขาเอามาให้อย่างนี้นะครับ มีทั้งที่ใส่มาให้แล้วแล้วก็ว่างเอาไว้ เราจะต้องมาทำการใส่ให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะรู้นะฮะ เราจะต้องรู้ก็คือเห็นไหมครับ เขาบอกว่าข้างล่างนี่คือผลรวม ผลรวมคืออะไรครับ ผลรวมก็คือผลบวกนั่นเองครับ นะครับ จากข้างบนลงมา 1 2 3 4 5 เนี่ย จะได้คำตอบมาเป็นตัวนี้ 1 2 3 4 5 จะได้คำตอบออกมาเป็นตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 5 จะได้คำตอบออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ฉะนั้นโรงพยาบาลศูนย์มีข้อมูลขาดไปอยู่ตรงนี้ครับ อยากจะรู้ว่าพยาบาลวิชาชีพมีเท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นผลรวมมันเท่ากับ 1 2 3 4 5 รวมกันแล้วถึงจะเป็นผลรวมตรงนี้ใช่ไหมหรือผลบวกครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าตรงนี้นะครับ พยาบาลเทคนิคมีทั้งหมดกี่คนเนี่ย เราจะต้องเอา 26,841 ตั้ง แล้วก็มาลบด้วยผลรวมผลบวกของตัวนี้ครับ เอานี่ นี่ แล้วก็นี่ 4 ตัวนี้มาบวกกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอาไปลบนะครับ เอาไปลบ คำตอบจะอยู่ที่ 645 คน เรียบร้อยครับ มาถึงเภสัชกรที่โรงพยาบาลทั่วไปมีกี่คน ก็เอาอะไรครับ เอาแพทย์ทันตแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ พยาบาลเทคนิคมาบวกกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอามาลบนะครับ เอามาลบ 31,679 เอาเป็นตัวลบนะ 31,679 ตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยผลรวมของทั้ง 4 บุคลากรนะฮะ ทั้ง 4 ประเภทบุคลากร ได้คำตอบ 1,788 เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะทดสอบดูว่าโรงพยาบาลชุมชนเป็นยังไงลองบวกดูนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับตรงนี้เลยนะครับ เท่ากับตรงนี้ โอเค เหลืออีกช่องหนึ่งครับ ผลรวมนะครับ ฉะนั้นผลรวมก็ต้องเป็นผลบวกของตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะเท่ากับผลรวมตรงนี้นะครับ หรือจะรวมตรงนี้ก็ได้ครับ รวมแค่3ช่อง 1 2 3 ได้เหมือนกันคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จะต้องรวมตรงนี้กับรวมตรงนี้แล้วได้เท่ากันนะครับ ผลรวมจะต้องตรงกันเป๊ะครับ ถึงจะเป็นผลรวมที่ถูกต้องนะครับคำตอบของผลรวมนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 110,000 นะครับ 700 กับอีก 7 ครับสำหรับตารางนะครับ เราเติมข้อมูลโดยสมบูรณ์แล้วครับ ไปดูส่วนข้างล่างกัน ทีนี้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ข้อที่ 1 ของที่ไหนครับที่มีจำนวนมากที่สุด บุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ ใช่แพทย์ไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ไหนที่เยอะที่สุดครับ ที่ไหนครับ โรงพยาบาลชุมชนครับ งั้นเราก็ตอบว่าโรงพยาบาลชุมชน ข้อ 2 โรงพยาบาลศูนย์มีแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์อยู่ตรงไหนตรงนี้ โรงพยาบาลศูนย์ แพทย์อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นคำตอบอยู่ตรงจุดตรงนี้ครับ 4,543 คน ข้อที่ 3 พยาบาลวิชาชีพกับพยาบาลเทคนิคของโรงพยาบาลทั่วไปมีจำนวนต่างกัน บอกเป็นคนครับ โรงพยาบาลวิชาชีพอยู่ตรงนี้ครับ กับพยาบาลเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ ของโรงพยาบาลทั่วไปแสดงว่าอันนี้ครับ นี่เนาะ นี่ครับ ต่างกันกี่คนแสดงว่าต้องเอาตัวเยอะตั้งแล้วก็ตัวน้อยลบนะครับ ก็เอา 24,300 ตั้งลบด้วย 737 ได้คำตอบคือ 23,563 อย่าลืมนะตรงนี้นะครับ ตั้งและลบกันนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ โรงพยาบาลทั่วไปมีเภสัชกรกี่คน เภสัชอยู่ตรงไหน เภสัชตรงนี้ครับ โรงพยาบาลทั่วไปอยู่ตรงนี้ อันคำตอบอยู่นี่ครับ ที่เราหาได้เมื่อกี้นี่เองครับ 1,788 มาตอบ 1,788 โรงพยาบาลศูนย์มีพยาบาลเทคนิคกี่คน โรงพยาบาลศูนย์ก็คือช่องแรกนี่นะครับ ช่องแรกนี่แหละ นี่ครับที่เราหาได้ครับ 645 คน บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดมีกี่คนก็คือผลรวมของตารางของเรานะครับ ตะกี้ก็คือตรงนี้ครับที่เรารวมกันมา อย่างที่บอกนะ รวมด้านนี้ก็ได้นะครับ กับข้างบนลงมาก็ได้ จะต้องได้เท่ากัน คำตอบของ บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดอยู่ที่ 110,700 กับอีก 7 คนนะครับ 110,000 นะครับ 707 คน เรียบร้อยครับสำหรับ หน้านี้นะครับ ไม่ได้ยากเกินไปครับ เป็นเรื่องของการบวกแล้วก็การลบนะครับ ดูข้อมูลในตารางแล้วเอามาตอบคำถามเท่านั้นเองครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน หน้าต่อไปครับ